ต่อรถมา3 4 5ต่อเลยตั้งแต่เมืองกาญมาสุพรรณจากสุพรรณ
ผิด
อำเภอเสนาเป็นคันที่2จ้ะมันถูกใจไงมันแล้วแต่การที่เราจะมีอะไรสักคันที่มันเป็นของเราอยู่แล้วนี่มันก็ต้องมีการว่าเหมือนเราจะถูกใจใครสักคนอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะพบกับเซลล์แตงกวานะคะวันนี้นะคะเราก็เอาเงิน 10,000 บาทนะคะมาแจกลูกค้าเดี๋ยวเราไปคุยกับลูกค้ากันค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมาออกกล้องหน่อยอันนี้พี่เดินทางมารับรถมาจากจังหวัดอะไรคะ
<laughs> เมืองกาญจนบุรีจ้ะ
กาญจนบุรีนะคะของคุณพี่นี่คือทำสัญญาออนไลน์เนาะมีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้นะคะแล้วก็มารับรถด้วยตัวเองเลยพี่ทำอาชีพอะไรจ๊ะ
ใช่จ้ะ ถูกต้อง ค้าขาย
ออกรถง่ายไหม
ง่ายจ้ะ
มีคนซื้อคนร่วมไหมพี่
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีซื้อคนเดียวเลยนะคะค้าขายแล้วออกรถกับหนูวันนี้ใช้เงินกี่บาท
0 บาท
0 บาทนะไม่ได้ใช้เงินเลยนะคะหนูมีเรียกเก็บค่าบริการค่าไฟแนนซ์ค่าประกันอะไรไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลยนะคะออกรถไม่ใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียวนะคะแล้วก็วันนี้นะเรามาแจกเงินให้ลูกค้าตามโปรเลยนะคะ 10,000 บาทเดี๋ยวมอบให้พี่ไพฑูรย์เลยนะคะก็ลูกค้าท่านใดนะคะอาชีพค้าขายนะหรือว่าอาชีพอะไรก็ตามนะคะลูกค้าออกรถนะไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะแล้วก็ได้เป็นรถสวยๆแบบนี้นะคะสนใจติดต่อหาแตงกวาได้เลยนะคะ